แล้วเพลงนะเขาจะต้องเกี่ยวกับเรื่อง
รู้สึกแบบว่ายากขึ้นเรื่อยๆเลยนะ
มาแนวนี้
ตื่นเต้นแทนมากเลยอะ
ตื่นเต้นแทนนะคะขอฟังตัวอย่างเสียงจากคุณดอกอ้อก่อนค่ะ
ค่ะได้
เมียเก่าคนนี้ นั้นทุกวันยังคิดฮอดเจ้า ยังคือเก่า บ่ทันมีภัย เมียเก่าคนนี้ นั้น ยังอยากวนมาเคียงไกล แม้ว่าอายแค่รังแก่ใจ ให้มีน้ำตา
นี่เพลงนี้แหละเพลงแก้เพลงแรก
อ๋อเหรอ
พอไปจีบผู้หญิงแล้วผู้หญิงบอกว่ามีผัวแล้วกลับมาเจอเมียเก่าไง ถือว่าเมียเก่ายังคอยอยู่
ครับพี่ดูเพลงนี้เพลงร้องแก้กับสอนสินชัย
อ๋อ
ผัวเก่า
อันนั้นผัวเก่า
นี่คุณเป็นคนเลือกนะแต่ที่สำคัญนะครับวันนี้ถ้าหากว่าน้องดอกอ้อ
เลือกใคร
เลือกใครคนนั้นจะได้ไปร้อง
ร้องคู่เลย ร้องคู่กับต้นฉบับเลย
นะอ่าโอเค
โอเคไหมคุณหนึ่งหน้าตาเครียด
เขายังคิดเรื่องนี้อยู่เลยจัมโบ้เจ็ตจัมโบ้เจ็ตเจ็ดสี่เจ็ด
พี่ไม่ใช่ไม่ใช่น้องเขาตื่นเต้นนะหนูว่าตื่นเต้นแทน
ทำไม
ตอนตื่นเต้นมันมีความรู้สึกแบบว่าไม่รู้จะตัดสินใจเลือกใครอะไรอย่างเงี้ยตื่นเต้นนะ
ไม่เป็นไรก็เลือกอีกคนนึงอีกคนก็โดนก็ไม่มีอะไรเขาก็เกลียด
อย่าไปกดดันเขาเขาไม่เกลียด
<laughs>
โดนแป้งได้นี่น้องหนึ่งของผมบอกว่าโดนแป้งได้ถ้าพี่ดอกอ้ออยากให้หนึ่งโดน ก็ยกป้ายของหนึ่งเท่านั้นเอง
อ้าวยกป้ายหนึ่งทัดโดน
นั่นน่ะสิหนึ่งก็งง ตอนนะเพลงเมียเก่าครับเชิญ
หากว่าอายได้ฟังเพลงนี้ หากว่าอายยังมีชีวิตอยู่อยากให้อายได้หับได้หู น้องยังห่วงหากินบ่ได้วันอายจากไป น้ำตาไหลยามคือพอนาได้แต่ถามกับสายลมว่า อายไปอยู่ไส หากว่าบุญของน้องยังมี หากชาตินี้ได้หวนเคียงไกล ฝากกระซิบกับเสียงเพลงไป น้องยังคิดฮอด เมียเก่าคนนี้นั้นทุกวันยังคิดฮอดเจ้า ยัง คือเก่า บ่ ท่านมีภัย
เมียเก่าคนนี้ นั้น ยังอยากหวนมาเคียงไกล แม้ว่าอายเคยรังแก่ใจ ให้มีน้ำตา
หากว่าอายได้ฟังเพลงนี้ หากว่าอายยังหายใจ อยู่อยากให้อายได้หับได้หู น้องยังคือ เก่า
เมียเก่าคนนี้ นั้น ทุกวันยังคิดฮอดเจ้า ยัง คือเก่า บ่ทันมีภัย
เมียเก่าคนนี้ นั้น ยังอยากหวนมาเคียงไกล แม้ว่าอายเคยรังแก่ใจ ให้มีน้ำตา
แม้ว่าอายเคยรังแก่ใจ ให้ มีน้ำตา
เอาละมามามา
ตัดสินยากตัดสินยาก
ผมเชื่อว่าทั้งคู่ร้องดีอยู่แล้ว
ใช่
คุณพอใจคนไหนเอาที่ตามใจคุณเลยนะจ๊ะ
คนที่ชอบนะฮะเชิญครับน้อง
เอาที่คุณพอใจนะเอาที่คุณพอใจนะดูนะว่าคุณดอกอ้อนะครับจะพอใจฝั่งไหนนะครับ เอ หรือ บี หรือ บี นะครับ เอ หรือ บี
ทำไมเหรอคะหนูสวยเหรอ
สวยสิ
ขาวเลย
โอ้ยนี่ขนาดโดนแป้งลงนะอืมยังดำอยู่เลยอะ
ค่ะจริงๆแล้วน้องสองคนก็เสียงดีอยู่แล้วเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอยู่แล้วนะคะแต่ว่า
หนึ่งร้องดีไหมหนึ่งอะหนึ่ง
ร้องดีค่ะ
ร้องดีนะ
เสียงเขาใสค่ะก็เป็นสไตล์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนน้อง
ทั
ทัสนะคะร้องดีเหมือนกันแต่ว่ามันจะคล้ายคลึงตรงที่ว่าลูกเอื้อนกับลูกแหบ
ลูกเอื้อนเขาเยอะกว่าเราเยอะกว่าเรา
ลูกแหบเขาก็
ลูกแหบจะมีลูกแหบมีลูกเอื้อนมีลูกแหบ
อย่าย้ำสิพี่
ส่วนเรามีแต่ลูกเห็บ
เอื่อยกับตัดสินใจว่าได้ทั้งสองตัวเอื่อยกับต้องเลือกคนไหนคนหนึ่งอยากได้ทั้งสองคนนั่นแหละแต่ว่ากะเนาะเอาคนที่ไกลเคียงเอื่อยที่สุดจ้า
แม่